ครับ สวัสดีครับ ผมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านละครับ สวัสดีอาจารย์ทุกทุกท่านละครับ สำหรับมื้อนี้ตอน 4 โมงแลงครับ ก็มีรถมาส่งพัสดุครับ จากพุ้นละ ทางไกลพุ้นละครับ จากกรุงเทพฯ พุ้นละ ปทุมธานีพุ้นละครับ สิ่งที่ผมมาสั่งมื้อนี้นะครับ จักมื้อเนาะครับ มาถึง 4 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละครับ เป็นลวดวงตบไหมครับ อาจารย์ FC ทั้งหลายครับ ผมสั่งลวดวงตบนี่ประมาณนั้น 5 กิโลครับ 5 กิโลครับ ผมว่ามันสิหาหม่องสั่งบ่ได้ไหมครับ เป็นลวด 3 มิลครับ ก็ส่ำมันจ้องกลางนอนเฮานี่แหละครับ สำหรับแหล่งซื้อก็ขอบคุณเพื่อนฝูงทีมงานเฮานี่แหละครับ ซอยบอกว่าเพจนี่แหละเขาสั่งนะครับ ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง อาจารย์ครับ เพียหนักตึงเลยครับเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลวดนะ นี่ครับ ผมวัดเบิ่งแล้วครับ เวอร์เนียวัดนี่ เอาเวอร์เนียวัดแล้วครับเนี่ย มันเป็นลวดพอดีพอดีแล้วครับ บ่ใหญ่ครับ อันนี้แหละครับ มันจังอันนั่นแม่อาจารย์ จังอัน FC ทั้งหลายแข็งดีครับ ลวดนี่ ว่าเกรดส่ำกันแล้วครับ กับลวดวงตบมุ้งกางนอนนะครับ อันนี้ใส่ลงไปครับเนี่ย สำหรับเพนียดพี่น้องมันจังสิได้สมบูรณ์แบบครับ ขดสปริงให้มันแรง ให้มันเอียงก็ให้มันแข็งนะครับ ขดสปริงแล้วก็วงตบบ่ต้องยอมครับ บ่ต้องไอ้แบบว่าช่วงตบมันนะครับ ช่วงตบมันนี่ ปกติบางทีนี่มันบ่มีอันลวดแบบนี้นะพี่น้อง อาจารย์ บางทีนี่ก็หลุดมาฮอดนี่ครับ มันก็เลยตก ว่าตกโศกก็ได้ครับ ตกความหมานน่ะ คือว่าตกนะครับ บ่ถึงปลายมันนะครับ จังเทื่อก็อยู่นี่ ว้าย มันกระเทือนโพดนะครับ อันนี้ก็สิ มันก็สิ พอมีเหล็กจังซี่แล้ว มีวัสดุแบบนี้แล้วครับ บัดนี้ก็สิอันนั้นนะครับ อาจารย์ ใส่ได้เต็มที่เลยบัดนี้ครับ เต็มที่ก็ถือว่าเพนียดนี่ มันก็ขึ้นอยู่กับสปริงกับวงตบที่แข็งแรง เวลาหางขึ้นเนี่ยมันแข็งเลยครับ โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ อันนี้ก็บ่กี่บาทหรอกครับนี่ ผมก็สั่งมาคักๆแล้วนี่ ได้หม่องส่งก็ลองออกมาให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ ได้แล้วครับ พี่น้องเฮ็ดลงไปครับ อิหยังก็ให้เพนียดยั่ง คนก็ยั่งนำกันกับเพนียดนี่แหละครับ สร้าง อย่าฟ้าวไปก่อนกันผู้ใดก็ได้ เอา โอ้ ถืกใจเป็นหยัง ถืกใจผมแล้วครับเนี่ย แต่ก่อนนี่ โอ้ย หาสัวสิได้ครับพี่น้อง บางที่ก็บ่ถือสเปคเจ้าของอันสำหรับพะเนียดที่ว่ามันอันนั้นนะครับพอดีผมที่ว่าผมนั่นผมล่อของน้ำแล้วครับล่อวงตบน้ำไหมครับอาจารย์ FC ครับ ผมก็ล่อตัวนี้แหละครับนี่ล่อวงตบตัวนี้แหละครับนี่ มีสองขดครับหากิโลนี่ก็ หลายแดงอยู่ครับก็บ่ถึงเท่าดอก ก็ ดีครับมีแรงซื้อครับ ให้คุณภาพของพะเนียดมันดีมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละครับนี่ เฮ็ดสมส่วนครับ เฮ็ด วงตบนี่ต้องใส่ ให้มันเป๊ะๆเลยครับ สร้างพะเนียดสิรู้ดีดอกครับว่าขาดเกิน ผมใส่3 มิลครับอาจารย์3 มิล2.5มันสิน้อยโพดครับ3 มิลนี่โอ้ยหักแข็งครับนี่ แข็ง สำหรับ <laughs> ตัวนี้ผมก็ได้เอาลงอีกครับผมคำนึงถึงน้ำหนักมันนะครับอันนี้ของ <laughs> บ่แม่นว่าผมบ่เฮ็ดงานนี่ครับแต่ว่าผมเฮ็ดอยู่ครับ <laughs> มันก็เป็นไปครับทั้งฝนตกแล้วครับอันนี้เบาแห้งครับบัดนี้พอดีแล้วครับบัดนี้คลอง บ่ถึงกับหักดอกครับแม่นี่ อันนี้ไม่ซัก ครับนี่ ไม่ซักของ คุณพ่อทางคุณล่างครับขออนุญาตที่เอ่ยนามครับ ไม่ซักครับแค่ดีเดียวครับสักท่องนี่เอา ประมาณนี้แหละครับ ข้านเดียวครับ วงตบมาแล้วคุณพ่อไม่ต้องห่วงบัดนี้ <laughs> ได้แท้บัดนี้ เต็มที่เลยครับสปริงก็ดี วงตบดีครับ <laughs> อันนี้ผมก็สิได้ซ่อมไส้เองแล้วครับไม้มันหักนะครับไม้มันหักบ่งช่วยจังสี่หน้าไม้มันเป็นตานะครับผมเลย ก็ พอผมจับไอ้ปัดปัดปัดมันหักไหมครับ หักแล้วบัดนี้ผมก็สิ modify ไม้ตัวครับบัดนี้ผมก็สิตัดตัว ครับตัวไม้ก็ไม้ชนิดเดียวกันแหละครับตัว ให้มันอันได้แล้วครับคันว่ามีผู้ใดเอาผมก็สิใส่แหละครับผมมักอยู่ไหมผมเฮ็ดนี่น้อยคล่องๆครับไม่สำหรับไม่หนักเนื้อแน่นครับ โอ้ยผมเสียดายอยู่ครับแต่ว่ามันสิไปตกมือพี่น้องบ่ได้ครับเนี่ย ตกมือลูกค้าบ่ได้ครับสำหรับไม่ต่อเดี๋ยวจะ ยังรอชมครับติดตามว่าผมติดต่อวิธีใดนะต่อไม่ โอ้บ่ ส่วนมากผมบ่เคยเฮ็ดไม้ต่อปานใดนะ บ่ค่อยเฮ็ดดอกครับไม้สองสีครับ สำหรับมื้อนี้ก็ โอ้ เอาดีใจเครื่องนึงแหละครับ ที่ของมาถึงมาฮอดมาถึงแล้วครับนี่ มาขั้นแรกก็ฉีดฆ่าเชื้ออยู่ครับสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วครับฉีดฆ่าเชื้อเพราะว่าของมาไกล ส่วนสิผ่านจักหม่องจักหม่องนะครับในกรุงเทพ ก็ เรียบร้อยครับ โอ้พี่น้องถือใจอยู่ครับ ขอบอกเลยเถอะอันสำหรับไอ้เจ้าอันนั้นนะครับ เจ้าที่ผมรับของว่านนี่ เจ้าสมาน เป็นน้ำมันสมซื่ออยู่ดอกครับ ออดอ่อนโทษนะครับพี่น้อง อันมันเป็นนกสองกุกครับ เสียงกลางกลมเกี่ยวครับ คันว่าอันเขาร้องเพลงก็ว่ามันเสียงดงเหรอครับ มีตำหนิคือ หัวปีกตัวหนึ่งอะครับ หัวปีก เขาเจ้าว่ามันอยากหมันอยู่เลยครับกับหมันอีหลีแหละครับก่อนที่เจ้าของเดิมสิ ส่งมาให้ผมนี่เพิ่นไปต่อแล้วครับ ก็ได้ที่ได้ครับ ได้แล้วก็ยังมื้อแลงก็ให้ ช่างว่านไปเอาครับ เพิ่นก็โทรคุยกับเพิ่นแล้วครับหมันอยู่ครับ ก็สิเตรียมนี่แหละครับพอได้ใส่กรง <laughs> นำพี่น้องถ่ายรูปว่านกติดเนี่ยช่างต๋อยเป็นจังใดนะ ทุกเที่ยไปก็บ่เป็นก้าวโอ้ยจักแนวใดดอกพี่น้องเอ้าไปค่อยหาแต่ว่าผมก็ อาจจะไปต่อยามมื้อเช้าครับเลยครับค่อนเช้า ทิ้งค่อนเช้าแล้วก็3 โมงก็กลับมาเฮ็ดงานครับ เพื่อให้มันทัน กับงานที่รับไว้ล่ะครับ ปกติผมว่าสิบ่รับต่อหรอกครับ เพราะว่ามันเต็มที่แล้ว คิดหน้าคิดหลัง เดี๋ยวบางทีก็ลืมนะครับพี่น้อง นั่นก็ทักมาก็ได้ครับ ทุกคลิปที่ผมทำไปนี่ก็ผมก็ขอขอบคุณFC ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านละครับ ที่ ให้ กำลังใจซอยติดตามผมครับ ผมก็ มีแต่อันนี้แหละครับตอบแทน <laughs> เฮ็ดเพนียดนี่แหละครับ <laughs> เสียเฮ็ดให้ดีที่สุดละครับ สุกเอาเผากินก็บ่อันนั้นนะครับเฮ็ดตามสไตล์ผมละครับ ผมก็ บ่อยากเลียนแบบผู้ใดมากมายเกินไปหรอกครับ เคยถนัดจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะครับ นี่แหละครับ จากใจอีหลีครับ เฮ็ดเพนียดก็ได้ สิ่งดีๆก็สร้างมาให้พี่น้องครับ นี่แหละครับโอ้ผมมักแฮงมันตัวสปริงนี่ โอ้ เอา นี่แหละครับช่วยๆจักหน่อยละสมกับฝนตกเขาเจ้าจะมาส่งนี่แหละครับนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายหรอกครับสำหรับช่างต๋อยมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ เอาสวัสดีครับ